ใส่กระเทียมสับลงไปตามด้วยน้ำมันงา ตามด้วยเกลือ ตามด้วย ผงชูรสเพิ่มความกลมกล่อม ตามด้วยพริกป่นกุชชูการู จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าเสร็จแล้วเสิร์ฟได้ เสร็จแล้วนี่คือหน้าตายำผักกรอบๆ